สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของออยอีกแล้วนะคะ วันนี้ออยจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายนะคะ ด้วยความที่เราอยู่ในช่วงที่กักตัวเนาะ ยิมก็ปิด สวนสาธารณะก็ปิดไม่สามารถไปออกกำลังกายได้นะคะ แต่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อเราเลย เราสามารถออกกำลังกายได้ที่บ้านในช่วงกักตัวนะคะ ถ้าออกกำลังกายง่ายๆของเราก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเลย
คะ
นอกจากเสื่อโยคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีเสื่อโยคะ ก็ใช้ผ้าเช็ดตัวปูกับพื้นได้เลยนะคะ ใช้ผ้าเช็ดตัวหนาๆปูกับพื้นได้เลยก่อนจะไปดูคลิป
ก่อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่ออยจะนำเสนอนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยว่า
ห้าท่า
ที่ทำให้หน้าท้องเราแบนราบอย่างนี้ มีท่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะใน ห้า ท่าลดหน้าท้องแบนราบ
และนี่คือภาพก่อนที่ออยจะออกกำลังกายนะคะ พุงยื่นมาก พุงยื่นดูดิ เหมือนคนท้องได้ สามสี่ เดือนน่ะ และนี่ก็คือหลังจากที่ออยออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายและควบคุมอาหาร ควบคุมอาหารนะ ไม่ได้ลดและอดอาหาร คือกินทุกอย่างที่ชอบ ไม่อยากหักดิบแต่ต้องออกกำลังกายค่ะในวิดีโอนี้มีทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ห้า ท่าแต่ละท่าจะออกกำลังกาย สิบ ครั้ง สิบ ครั้งทำเสร็จ ห้า ท่าแล้วก็พัก แล้วก็เริ่มเซตที่สอง เซตที่สาม ถ้ายังไม่เหนื่อยให้ทำสามเซต ถ้าเหนื่อย สอง เซตก็พออย่าหักโหมเกินไป ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง ค่อยลง ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง ค่อยลงค่ะท่านี้ก็ทำช้าๆนะคะ ท่าที่สองไม่ต้องรีบค่ะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าถ้าเรารีบ มันแบบจะไม่ค่อยได้ผล แต่ถ้าเราช้าๆ มันจะทำให้กล้ามเนื้อเรายืดหยุ่น และได้ผลมากยิ่งขึ้นค่ะท่าที่สามค่ะ ช้าๆนะคะ ไม่ต้องเร่งค่ะเพราะว่าถ้าเราเร่งจะทำให้เราเจ็บหน้าท้อง สังเกตที่หน้าท้องนะคะ เนี่ยช่วยเบิร์นได้ดีเลย แล้วเป็นท่าที่เหมาะสำหรับการลดหน้าท้อง ท่าที่สี่ค่ะ ค่อยๆไม่ต้องเร่งจังหวะนะคะ ถ้าเร่งจะทำให้เราเสียการทรงตัวได้ ท่าสุดท้ายค่ะ ท่าที่ห้า
นั่นแหละค่ะ นั่นก็เป็น ห้า ท่าออกกำลังกายง่ายๆในช่วงกักตัวนะคะ ในช่วงที่เราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วใครมีคำถาม ใครมีคำถามเกี่ยวกับการออกกำลังกายหน้าท้องนะคะ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้ หรือว่าใครนำไปใช้แล้ว นำไปทดลองทำแล้ว ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง สามารถฝากข้อความไว้ข้างล่างได้ด้วยนะคะ เผื่อออยจะได้แนะนำสเต็ปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ